ถ่ายมืดจัง มืดจังอยู่ไหน
อยู่ไหนในห้องลูกอะนอนรับที่ไหนนอนรับในห้องน้ำเหรอ ในห้องน้ำบอกเปิด
มืดจัง มืดจัง มืดจังตอนนี้เราจะหามืดจังกันนะครับ มืดจัง มืดจังหายป่ะ
ฮะมันไปไหนอะแถวเนี้ยนี่เราให้เราไปนอนเลยเนาะ
เจอว่ามืดจัง เราจะมาหามืดจังกัน หามืดจังลง YouTube จังตัวนี้ตัวใหญ่แล้ว เช็ดเท้าตัวเปียกหมดเลยมืดจังไปทำอะไรมาเนี่ย
เล่นน้ำมากันนะ
จังไหมครับนี่คือมืดจังของเรา มาลาดอสีดำ ผู้หญิงเพศเมียครับ เรามาดูหน้าใกล้ๆกัน หน้าใกล้ๆของมืดจัง น่ารักป้ามีขนมอะไรให้มันกินปะ ขนมอะไรมันกิน
น้องจะป้อนมันเหรอ
ใช่ป้อนแล้วให้มันลง YouTube
ไม่เอา เอาเค้กมา
จัง
เอาลูกอ่ะ
เธอดูใกล้ๆ
อ๋อแม่จะไปแล้วเนี่ย
อู้เอ้ย
เอาไปนอกพวกกับมันเห็นเดียว ไปนอกบ้านบอกลูก
โอเคพี่จางไปนอกบ้านแล้ว
ขนมซื้อมาดูกัน ไป
กระโดดกระโดด
โอ้ย
เฮ้ย กระโดดอีกแล้ว จัง โอ้ย นั่งลงนั่งลงก่อนถ้าไม่นั่งลงไม่ให้กินไม่ให้นั่งลงไม่ให้กินอ่ะ ถ้าไม่ถ้าไม่ให้นั่งลงไม่ให้กิน นั่งลงเออ ดีมาก แกะถุงแป๊บ เอ๊ะ มือจังอยากกินมากใช่ไหม นั่งลงก่อนนั่งลงก่อนนั่งลง นั่งลงนั่งลงเออขอมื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 อ ขอบคุณค่ะ ขออีกข้างอีกข้างอีกข้าง ยกยืนขึ้นยืนขึ้น ยืนขึ้น ยืนขึ้นแน่ นั่งลงนั่งลง นั่งลง ยืนขึ้น ขอมือขอมือ ยืนขึ้น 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 เออ น่ารักโอ้ย โอ้ยชน ชน จังอ่ะ ชนเอง ดีใจจนชนเลยเห็นไหมมืดจัง จังอยากกินฮะเราจะล่อมืดจังกัน เดือดมเดือดม เดือดมเดือดมเดือดม มืดจัง จิ้ม จิ้มจิ้ม ฮัจจุ ปุ่ม ฮัจจุ ปุ่ม ฮัจจุ จางได้กินอาหารอย่างอร่อย วันนี้ก็ขอลาไปก่อนสี่นาทีแล้วนะครับ อย่าอยากให้ มือจังอีกก็บอกมานะคะ
เอามาเข้าไปในบ้าน ถ้าเปิดถ้าเปิดประตูบ้านอ่ะไปหน้าประตูเหล็กนี่
เราจะไปเที่ยวนะไม่ใช่เป็นพิเศษนะครับ
เดี๋ยวรองเท้าสีแดงมาทุกคนนะมานะ
นะฮะเราก็ แค่นี้นะครับบ๊ายบาย